ขอเชิญท่านผู้มีบุญร่วมสร้างสันติสุขภายในเพื่อสันติภาพภายนอก ด้วยการนั่งสมาธิและส่งภาพเพื่อรวบรวมเป็นสถิติภาพคนนั่งสมาธิมากที่สุดในโลก 1 ล้านคน โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. ภาพนั่งสมาธิเต็มตัวชุดสุภาพ 2. ไม่ต้องระบุชื่อนามสกุล 3. ส่งได้ 1 คนต่อ 1 ภาพ เริ่มกิจกรรมในวันคุ้มครองโลก 22 เมษายน พุทธศักราช 2565 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นแห่งสันติสุขภายใน ไปจนถึงวันสมาธิโลก 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 เพื่อเป็นสัญญาณแห่งสันติภาพโลกที่แท้จริง ส่งไฟล์ภาพได้ที่ meditationphoto.com ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป